สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้เป็นสูตรเร่งผิวขาวนะคะ ใครที่ผิวไม่กระจ่างใสใครที่เป็นฝ้าห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะ ซึ่งจะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยขาวกระจ่างใสไวมากๆเลยนะคะ ช่วยให้ฝ้าให้กระของเราจางเร็วมากๆเลยนะคะ ทุกคนโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันมั่งนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นผงทานาคานะคะ ในส่วนของผงทานาคาหาซื้อได้ตามเซเว่นเลยนะคะผงทานาคาก็จะช่วยปกป้องแสงแดดได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะคะก็จะช่วยในเรื่องลดฝ้าลดกระช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะเราจะใช้ผงทานาคาอยู่ที่1ช้อนชานะคะ หรือกะเอาตามใบหน้าของเราเลยนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะเราจะใช้เป็นน้ำมะขามเปียกนะคะใครมีมะขามเปียกแบบฝักจะดีมากๆเลยนะคะแนะนำให้ใช้แบบฝักแบบสดจะดีกว่าแบบนี้นะคะซึ่งแบบนี้เขาจะมีแบบสำเร็จมาเขาจะมี ยากันเสียกันบูดอะไรนะคะก็จะไม่แนะนำนะคะแต่ส่วนตัวไม่มีก็จะใช้ตัวนี้นะคะใครหามะขามเปียกสดได้ใช้มะขามเปียกจะดีที่สุดนะคะทุกคนในส่วนของมะขามเปียกเขาจะมีวิตามินซีที่สูงมากๆเลยนะคะเขาจะมีกรด AHA ของผลไม้อ่อนๆนะคะก็จะช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระนะคะเราจะใช้น้ำมะขามเปียกอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะ ใส่ไปเลยนะคะ 1-2 ช้อนนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะเราจะใช้เป็นน้ำผึ้งนะคะในส่วนของน้ำผึ้งก็จะไปฆ่าแบคทีเรียตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวนะคะจะช่วยให้แผลที่เกิดจากสิวหายเร็วช่วยให้สิวยุบเร็วนะคะเราจะใช้น้ำผึ้งอยู่ที่1ช้อนชานะคะทุกคน หลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะสูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งเลยนะคะ ใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะเพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะสูตรนี้แนะนำให้ทำก่อนนอนนะคะทุกคนเพราะว่าผิวของเราจะได้หลีกเลี่ยงแสงแดดนะคะ ให้เราคนให้เขาเข้ากันแล้วเนื้อเขาจะเป็นเนื้อครีมที่สวยมากๆเลยนะคะทุกคน นี่เลยนะคะ เขาจะออกเหนียวๆข้นๆแบบนี้เลยนะคะถ้าใครอยากจะให้เขาเหลวกว่านี้สามารถเติมนมรสจืดลงไปได้เลยนะคะทุกคน นี่เลยนะคะทุกคนมีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนอย่างที่เคยพาทำเลยนะคะ สูตรนี้ขัดได้ทั้งหน้าทั้งตัวเลยนะคะทุกคน ถ้าเราขัดเวลาเราอาบน้ำเราจะขัดมาได้ทั้งคอทั้งตัวเลยนะคะทุกคน เวลาเราอาบน้ำจะดีมากๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนให้เราพอกแบบนี้หลังจากนั้นให้เราใช้มือขัดขัดวนๆเบาๆแบบนี้เลยนะคะทุกคนขัดให้ทั่วใบหน้าประมาณ 3-5 นาทีนะคะหลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ 10-15 นาทีหรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะหลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะโอเคค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะมีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ